อย่าเสียงดังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เอ้ย
วันนี้เขาก็จะมา
ไม่ใช่ ยังไม่โกหก ออกัสคุย
ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉัน
เขาเหมือนนะ
ขี้งก จะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกั้นเลย
โอ จะบอกว่าแฮะ
โอ้ยวันนี้ขอไม่เปิดร้านละกัน
มีคนอื่นใช่ไหมล่ะ
โอ้ย เหนื่อยจัง
หมอว่ะ
เปิดร้านตั้งหลายวันลูกค้าก็เข้าเป็นร้อยพันคน
อย่าคำ ได้บัก
เฮ้ย ต้องไปรับลูกจากโรงเรียนอีก น่าเสียดายไม่มีรถ งั้น
ไปไหน
กระเป๋าโดเรมอนชิงเอา
อะไรเล่นเกมเหรอ
มา ชิงชิง มาแล้ว มาเล่นมาเล่น มากินชมตามเฮ้ย ขับกันเลยจ้า ไม่ได้หมุนพวงมาลัย ก็เลยเป็นแบบนี้แหละ ว้าว นี่ขอพิมพ์เลยนะต้องขอพิมพ์เลยนะคะ ได้ค่ะ สนามเด็กเล่นก็อยู่แถวๆนี้แหละ เพราะฉันไม่ได้สมัครโรงเรียนให้ลูกหรอก โรงเรียนไม่มีหลังคารู้เปล่า ไม่น่าจะยังไม่มา อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยนี่ไง กำลังเดิน แม่มาส่งเมื่อกี้ทำไมเพิ่งเดินฮะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ แม่ก็พาหนูกลับไปเส ไปเปลี่ยน เสื้ออยู่ ร้านนะเอ้ยไม่ใช่ ไปเปลี่ยนชุดอยู่ที่ บ้านป้าก็ได้ จ้าแม่ โอเค นะแกไม่อยู่ชัวร์แต่รถอยู่จ้า อเมริกา1 เดือนจ้า มา เดี๋ยวรออยู่หน้าประตู เอ้า ไปเดี๋ยวรอ จ้า เฮ้ย เพิ่งจะได้ใส่ชุดนักเรียน แป๊บเดียว เปลี่ยนสีหน่อยละกันขอเป็นสี เอ้ยด้านในเป็นสีนี้ดีกว่า ขาวอันนี้ดีกว่าเข้ากัน แม่นะคะหนูมาแล้วจ้าอุ๊ยสีชุดน่ารักจังอยู่แล้วเหมือนแม่หรอกแต่งตัวเขียวดำอ่ะ ถ้างั้นแม่ขอเปลี่ยนบ้าง ถ้าจ๋าจึงจะ สวยอ่ะสวยดีสวยเดี๋ยว แต่ด้านในแม่ขอไปเอาไปสิ แต่ละ แม่รถจะพังอยู่แล้ว โอ้เดี๋ยวค่อยเอาไปซ่อมหรอก แม่นี่เนาะ แซง เดี๋ยวกระเป๋าโดเรมอนแม่ก็เก็บแล้วแหละ หูแม่ แม่ ฮะ ไม่มีกระเป๋าโดเรมอนด้วยเหรอ ใช่ แม่ว่าเรากลับไปเอามอเตอร์ไซค์คันสีแดงเมื่อกี้กัน ได้ข่าวว่าเพิ่งออกใหม่มาด้วยนะ แม่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ มันออกมาตอนไหนก็ไม่รู้ โหแม่ อุ้ยที่นี่เขาเปิดแล้วเหรอเนี่ย แต่ว่า สวยดีนะ มอเตอร์ไซค์อันนี้เฮ้ยปุ่มอะไรอะ โอ้โอ้โอ้สวยจัง ว้าวไหนขอ ว้าว ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าว สวยมาก สวยมากเลย เสียงพ่อไม่ได้เป็นเสียงผู้หญิง มาลูกลงมา เอา
เสียงดังดิ
ไป ไปกันจ้า
กู ทำไมเงียบไม่อยาก
วันนี้แม่ขอไม่เปิดร้านเพราะว่าแม่เหนื่อยเหนื่อย หุยแม่ต้นไม้ที่เราปลูกสวยเนาะ แม่หนูขอกินส้มได้ไหมไม่ได้ ทำไมอ่ะ ไม่ขี้งกเหรอ ป่าสักหน่อยไม่จะทำงานแล้ว เฮ้ย
พูดมาเลยน้องมันทำ
โห แอบเอาไปกินในห้องตัวเองดีกว่า
ดู ยาว
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง กินตุ๊กๆขึ้นไปนี่แหละ เฮ้ย
ทำอะไรไม่อยาก
ไปไหนดีโอเปิดร้านเหรอ ลูกค้าจะเข้าไหมก็ไม่รู้เพราะเลิกกะก็ทำลูกค้าตุยเย่
เออเนี่ย
ไปไหนดีอ่ะ หาอะไรทำดีกว่า เฮ้ยเนาะไม่เป็นไรมากินราเมง ต้องรอราเมงเปิดอีก เวลาราเมงได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดด้วยแหละ เฮ้ยรอในร่มดีกว่า โห ไม่เรียกว่าร่มแหละ
เลิกกันนะ
เข้าไปแอบในต้นไม้นี่แหละ โอเค หิวอ่ะหิวหิวเข้าไปดูในตู้เย็นดีกว่า
อะไรอีก
ต้นไม้ที่ฉันปลูกทำไมโตจังดูดิ สวยอ่ะ
ฮะ
โอ้ยไม่มีอะไรเลย ส้มก็เบื่อแล้ว สวย เฮ้ยเล่นโน้ตบุ๊กดีกว่า โอ้ยร้านเมื่อไหร่จะเปิดอะเนี่ย อยากกินแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเปิดดิ ปัสสักครู่ครับรออีก10 นาทีโอ้ยไม่ลงไม่รอ จะรอทำไม เปิดเลยนะ อีก40 นาทีครับ โอ้ยไม่กินละ เฮ้ยคุณผมขาดทุนพอดี ก็รีบเปิด ครับก็เปิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ยดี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  โอ้ย โอ้ยอย่าบอกเนาะว่าลูกค้าวันนี้จะมา ถ้ามานะ ฉันไม่เอาด้วยหรอก เผื่อเป็นผู้ชายบ้าง อี วันนี้ไปกินร้านสีชมพูมุ้งมิ้ง ชานมดีกว่าแล้ว นะจะกินชานมไข่มุก คุณ โอเค แม่ค้าหายไปไหนเนี่ย สวัสดีครับมาซื้อคาปูชิโน่ครับกลับบ้านเสียงใครอะไม่คุ้นเลย ลูกค้าแม่มา เขิน ไปขายให้เขาดีกว่า รับไล่ดีขอสรอ แล้วแม่ค้าล่ะครับโอ้ยเขาไม่อยู่จ้าอะไรจ้า อาคาปูชิโน่ครับจ้า อุ้ยโหเรา ได้แล้วจ้านี่จ้า ไม่น่ากินร้านหรอกเขา ไม่ครับ นั่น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 ได้ครับก็ได้ครับนี่จ้าเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้ เสร็จแล้วจ้า เอ๊ะ อีอี โอ้เด็กคนนี้นี่เป็นไรแปลกไป อีนะครับบ๊ายบายครับ อ่ะ ไป เด็กคนนี้ สมาร์ทกินอีกสรอดีสรอดี ถึงบ้านสักที แบกให้เด็ก ฉันหล่อเหรอหล่อแล้ว ไม่กินหรอกกูจะเบื่อ ซิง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  โอเคแม่กูอดี เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ